กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง นี่พบพอ It's all around อีกเช่นเคยนะครับ กับอารังพากินวันนี้พามากินก้อยกับปุ่น วันนี้บริเวณงานนะครับ พี่น้อง จัดของพักผ่อนก็เลย ตำกระปุ่นกับผักสารพัดผักมากิน พอส่วงเมื่อย เมื่อยงานงานหลายช่วงนี้พี่น้อง ก่อนที่รับชมก็กดไลค์กดติดตามกดแชร์กันนะพี่น้องเด้อ มามาพี่น้องมาลุยมาลุยน้ำกัน ก้อยกระปุ่น ตำไหมเห็นแม่บ้านตำให้ เอ้ย บอกว่าเอาบ่เผ็ดเลยนี่ เบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่ง อืม เผ็ดอยู่ จะกินยังพี่น้องเอ้ยการฮ้อน เพื่อจะกิน ข้าวปุ้นให้เมียไปซื้อให้แม่บ้านไปซื้ออยู่ ตลาดมาตำให้กิน ขอทายด้วยพี่น้องมาเด้อ ครับบรรยากาศช่วงบ่ายๆ หลังจากการนอนเว้นขึ้น อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องเนาะมากินกัน อืม โอ้ยเผ็ด ถ้าแม่นสิบ่เผ็ดเผ็ดกัน แม่เบิ่งสีก็ยังบ่เผ็ดปานใดเนาะพี่น้องเนาะ แค่เผ็ดเฉย ผักหลายๆผักพันลงไป ขออนุญาตใส่มือพี่น้องเนาะ ใส่บวงมัน กินยาก อืม ผักเนี่ยพันลงไป ว้าว คำใหญ่ๆ ถึงพริกถึงขิง อืม ผักกาด หอมเปรย์ สะระแหน่ สีหอม สะระแหน่พี่น้อง เป็นหลายผัก พอได้ตัดเผ็ด มาพี่น้องเด้อมาลุยน้ำกันอุ้ย คุณนะ คำใหญ่ๆอืม กับบรรยากาศช่วงบ่ายแม่งนอนเวียน ว่ามื้อนี้บ่ได้เฮ็ดงานพี่น้องเนาะ ฮะพี่น้องใส่กันคำใหญ่ๆ อู้ อืม ว้าว เนื้อเริ่มซัดออกไป อืมให้หลายผัก อืมคำใหญ่ๆ อู้คุณนะพี่น้อง คำบักใหญ่ มาพี่น้องมาคุณนะจวดน้ำกันพี่น้องอืม เผ็ดเนื้อเริ่มซัดออกแล้วพี่น้องอ้าย อืม สวงบ่บาดเนี่ย อ้าย อืม โอ้ย เผ็ดเผ็ดเบิ่งเอาพี่น้องเหงื่อแตกสัดๆโอ้ย แซ่บคือเก่า สุดยอด ตามเดียวให้แหลกว่าจะกินเลยนะพี่น้องเอาไปมาโอ้ยตายพี่น้องเบิ่งก็น่าวะ ก็ให้พี่น้อง อยากนำกัน ก็ให้พี่น้องลุกออกจากหมองนอน วางโทรศัพท์ขึ้นรถมอไซค์ ไปหารถสื่อมากินพร้อมกันกับฝรั่ง อืม อืม เจ้า โอ้ เหงื่อพวกเหงื่อ อ้าย เฮ้ย เหงื่อสัตว์ออกพี่น้อง คำยังไงคำตุ้ยๆคำพวกโคก อืม ดูเตียนแห้งแล้วไปถึง ฝงข่าวตาซะเนาะพี่น้องเนาะ อืมเอ๊ะอืม หอมเปรย์ โอ้เจ้าข่อยคนอีสานกินผักหยังกับหยังกะแซ่บเบิดพี่น้อง แฮ่งผักหลายแฮ่งแซ่บ ในการกิน พันลงไปสารพัดผัก อย่าไปห่วงมันซ้ำผักพี่น้อง อู้ เหงื่อสัตว์ออกพี่น้องเอ้ยเผ็ด ว้าย อืม อืม อู้ พันลงไปพักพักไปหลายว้ายเผ็ดเผ็ดเผ็ด คืออยากของผมบ่พี่น้องบ่ คืออยากตินน้อ คืออยากกระดูกแล้วพี่น้องเด้อ วางโทรศัพท์ใส่หมวกกันน็อกแล้วขึ้นมอไซค์ ไปหาซื้อมากิน คือหูยดอกว่าคืออยากนำนะ เอาไปใส่แมสนั่นไม่ได้เลยบ่ใส่แมสติดโควิดยากเลยพี่น้อง จวดกันพี่น้องว้าว อืม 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 อืมผักปลอดสารพิษ นี่หดนอนพี่น้องเอ้ย กินแม่นใส่กระโดดมันยัง มีโปรตีนพี่น้อง เนี่ยขอโทษขอโทษขออภัยพี่น้องว่าผมเหมือนจำครับ แม่ป่ะวะ อืม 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 โอ้ยเผ็ด แต่กินน้ำด้วยพี่น้องแต่ว่าถ้ากินตอน สุดท้ายพุ่นน่ะอันกินตอนนี้มันสิเผ็ดแห้งพี่น้องเอ้ยหูกันอยู่คันเผ็ดแห้งๆกินน้ำแห้งจัง โอ้ แม่บ้านเอาลังเฮ็ดเฮ็ดผิดแล้วบ้านเผ็ด เอาพอดีพองามเด้ออย่าเผ็ดเด้อว่าซั่นดอก สารพัดผักเอาบ่อยู่พี่น้องเอ้ย อืม คำโพโพตุ้ยๆอืม ไป อืมอืม โอ้ย เผ็ดแห้งพี่น้อง เหงื่อสาดออกบัด อืม เบิดไหวแท้บัด อ้าว เหงื่อไหลออกเป็นโอ่งเลยพี่น้องเอ้ย การฮ้อน อืม อืม จำเลยเพื่อนเอาสอบมานำนอ อืม เผ็ดแห้งพี่น้อง เครื่องเผ็ดเครื่องแซ่บ เครื่องซวงว้าว อู้ เผ็ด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  แซ่บเหลือเกิน คือหูยดอกว่าพี่น้องก็อยากนะ ถ่ายยังไงพี่น้อง วางโทรศัพท์แล้วก็สตาร์ทมอเตอร์ไซค์ไปทำไม อืม อืม อ่า เจ็ดเหงื่อพี่น้อง เผ็ด เครื่องเผ็ดเครื่องฮ้อน โอ้ย อืม อ่า อ่ะพี่น้องคำสุดท้าย เผ็ดแห้ง อืม อืมอ่า เนี่ยไม่ยังไรพี่น้องเนาะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม กดไลค์กดแชร์กันออกไปเพื่อกำลังใจหายลัง เฮ็ดคลิปต่อๆไป สุดท้ายนี้ก็ไม่ยังไรพี่น้อง จังไรมา มันก็แล่นซากว่าไล่ดีนะครับพี่น้องเนาะเพราะว่า ลาไปก่อนครับสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ